สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ อ่ะพ่อครับ อ๋อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้มีคนดึงอยู่มีคนขับอยู่ <laughs> มันต้องบืนไฟครับ ไอ้พ่อ ไปเยอะไปเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
โคตรล่อล้าง เริ่มเอียงลงไปแล้วเนี่ย
ไม่โค้แล้วนะ ต้องถอยนะ อะไรวะ พ่อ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 กันเราลองถอยข้างในนะอะไรวะ อ่ะดึงตรงเหรอ อ่ะมามามาไปตรงเลยไปไป ไปดึงตรงเลยพ่อดึงตรงเลย พ่อพ่อ ดึงหลังมา
เอาตัวเอาตัวไปต่อให้เรายืน
พ่อพ่อพ่อเดี๋ยวเอาโซ่ต่อไปพ่อไปยืนอยู่คือบน เอาโซ่มานะ พ่อพ่อยืนไปยืนพุ่นครับ
เปิดหน้าดินเนี่ยมันถึงดินแห้งได้ปะ เดี๋ยวนี้มันขวดอยู่รถไถเขามีอยู่นี่เขาเปิดหน้าดินจะหน่อยบ่มี
งอมันมันมันขวดได้เก่ามันขวดออกมันลงออก พ่อพ่อพ่อ แกนโหโลเลยมึงนี่เอา อ้อมไหม อ่า อ้อม อืมซับเลยไป นั่นละ
มาใกล้แม่
นั่นละไปเลยอย่าไปไปเลย
มามา
มามามา เอามามาอีกรอบนึง เดี๋ยวได้ท่าน ใช่ท่าน อีกรอบนึงเดี๋ยวก้นออกกันก้นหนานออกกันยัง ก้นออกกันมา ถอยกันครับถอยกันลองถอยนะถอยลองตรงนะ อ๋อ เดี๋ยวจงมันไม่กุ้งไว้นะก้นท่านก้อนก้นข้าเดียว กดดินนี่หน่อย ก็หนากันออกหน่อยนึง ว่าไปเลย นี่ไปอยู่มัน มันเจ็นแล้วเนี่ย
เอียงอะ
เยียกับบุลมหรอก มันเป๋ลงมาตัวนี้ เจ้าหาลองตรงเลย อืมยังละงางละเจ้าหน้านี่ก็ค้ำมัน เดี๋ยวจงลงมากดทางกัน
เอาหกล้อดึงกันบ่ขึ้น
หัวกับมือน้ำกันนะครับ
อ๋อไปง้ออยู่พุ่น
มันข้างหน้ามันออก
ฮะ
บอลข้างหน้า
รถหกล้อน้ำกันไปง้ออยู่พุ่น
ง่าย
มันน้ำหนักมันอยู่ใกล้กันเนี่ย
เอารถหกล้อไปง่ายอยู่พุ่นเหรอรถที่พอไปดึงรถหกล้อก็ลองเสียเนาะมันบ่ คือเด้ท่าน
มันน้ำหนักบ่ได้กันมันดึงบ่ขึ้นหรอก
เออ
รถไถมันเบาโพด
เอารถหกล้อมาง่ายอยู่หัน
ข้างข้างหุ่น
เราเอารถคันนี้ไปดึงรถหกล้อที่หนึ่งเนาะลองมึง
พวกล้อกับลงทุนบ่ได้เด้
มาแล้วยืนนู่นท่านนะครับดึงเพราะมัน ลุกขึ้นจากหลุมมัน นี่เหรอยืนนี่มีได้เหรอ รถไถเอาบ่ขึ้นครับพี่น้อง นี่จะจมลงครับเอียงแล้วครับ ขวดน้ำออกกัน ไก่ครับครับครับ เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ